องค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตกที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะเขามีการเปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายแผนพัฒนาท้องถิ่นโดยการประชาคมหมู่บ้านเพื่อให้ตรงกับความต้องการของประชาชนค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ได้รับการประเมิน ไอ ที เอ ระดับ เอ เอ ติดต่อกันถึง สาม ปี ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตก มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบห้าจุดสี่เก้า ตารางกิโลเมตร สิบสอง หมู่บ้าน ประชากร แปดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ซึ่งประชาชนในพื้นที่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวน และบางส่วนประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตก มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาท้องถิ่น และในทุกปีจะมีการประชาคมหมู่บ้านชุมชน ถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่
ส่วนร่วมของประชาชนที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือผ่านเวทีประชาคม นะครับในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของอบตเนี่ยแผนห้าปีก็จริงแต่เราจะมีการทบทวน ทุกปีนะครับการทบทวนแผนเราก็จะให้ข้อมูลข้อมูลคืนข้อมูลให้ชาวบ้านในส่วนหนึ่งว่า อย่างเราทบทวนแผนปีปีหกเจ็ดปีนี้ฮะซึ่งซึ่งทำไปไปเมื่อ เดือนกุมภาที่ผ่านมา เราจะมีการคืนข้อมูลว่าปีที่ผ่านมานะ่ะ เราทำอะไรไปบ้างนะครับหมู่นี้ได้รับโครงการอะไรไปบ้างแล้วก็โครงการที่ยังไม่ได้ทำมีโครงการอะไรบ้างแล้วก็โครงการที่ทำไม่ได้มีโครงการอะไรบ้างเราจะคืนข้อมูลไปแล้วก็ให้ประชาคมหมู่บ้าน เสนอโครงการหรือปัญหา ที่จะได้รับการแก้ไข เพิ่มเติมขึ้นมานะครับถ้ามีก็เสนอขึ้นมาถ้าไม่มีก็ ไม่ต้องเสนอเพราะว่าทั้งภาพรวมทั้งตำบลก็โครงการก็เยอะอยู่แล้วนะ ตรงเนี้ย ช่องทาง ที่ประชาชนมีส่วนร่วมหนึ่งช่องทางจากเวทีประชาคมเพราะเรา เราจัดจริงเรา ประกาศให้ชาวบ้านมาร่วมแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เขาเขาเขาติดตามนะครับเขาติดตามยิ่งสื่อโซเชียลเขาติดตามว่าโครงการที่เขาเสนอไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผ่านมาหนึ่งปีแล้วได้รับการแก้ไขหรือยังนะครับเขาจะติดตาม
ทั้งนี้โครงการดำเนินการด้านต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตก ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง เช่นโครงการก่อสร้างอาคาร โครงการก่อสร้างถนนในหมู่บ้าน รวมถึงโครงการก่อสร้างเขื่อนกั้นตลิ่ง ซึ่งเกิดจากการประชาคมความต้องการของชุมชน ซึ่งนโยบายหลักในการบริหาร คือจะต้องดำเนินการด้วยความถูกต้องตรวจสอบได้
เวลาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยบางทีมันไม่ได้จบแค่กระบวนการหาผู้รับจ้าง มันอยู่ในขั้นตอนของการคุมงานการออกแบบการคุมงานซึ่งตรงนั้น เราจะพลาดไม่ได้เพราะว่า ปัจจุบันนี้หน่วยตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นสตงเองแล้วก็ปปชนะครับ ลงตรวจสอบเรา เยอะมากนะครับปัจจุบันนะครับสื่อโซเชียลนะครับประชาชนเขามีโทรศัพท์มีออนไลน์ทุกคนนะครับเขาเห็นข้อบกพร่องพิรุธตรงไหนเขา ออกสื่อได้เลยนะครับเขาร้องเรียนออนไลน์เขามี เพจสมุทรสงครามจัดการกันเองแล้วก็เขาออกข่าว ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่โปร่งใสเนี่ย เราจะต้องชี้แจงจากหน่วยตรวจสอบ
โดยจะให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของระเบียบกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างแก่เจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการบริหารงานบุคคลในองค์กรจะให้ความเป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่ทุกคนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมกับองค์กรไม่ให้เกิดการทุจริตในองค์กรทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน